Abi buat gapo tu?
ฮะ
Buat gapo?
อ๋อเก็บมังคุด เก็บมังคุดอยู่ นี่มังคุด
ไหน
เก็บมังคุดนี่
อัลลอฮ์ไหนเขาลือว่าบางมีตาทิพย์เห็นทะลุได้
ฮะ ทะลุอะไรนะ
ทะลุ
ทะลุเปลือกมังคุดดูเนื้อข้างในได้ว่ามีกี่กลีบอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ตาทิพย์ เดี๋ยวมามาโชว์ตาทิพย์ให้ดูนะ อ่ามองทะลุมังคุดอ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมาดีกว่านี่ เดี๋ยวมองทะลุนะมองทะลุเปลือกมังคุด ดูว่าเนื้อข้างในมีกี่กลีบเนาะเดี๋ยวทำให้ดูเนาะ อ่าลูกนี้หกกลีบเห็นแล้วเห็นชัดเจนเลย
แกะเลยแกะเลย
เห็นเลย
เหมือนไหม
อ่าดู นี่
ฉ่ำมาก
อ่านับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ชัดไหมหกกลีบ
ชัด
นี่มองทะลุอ่ะ เดี๋ยวใครไม่เชื่อนะเดี๋ยวให้ดูอีกลูกหนึ่งลูกไหนดี อ่ะให้ให้ให้ โอเคเดี๋ยวให้ดูให้ดูอีกนะนี่ อ่ะลูกไหนให้จะดูลูกไหนให้ให้ดูลูกไหน
ลูกนี้
ลูกนี้นะ อ่ะลูกนี้ อ่ะลูกนี้ เดี๋ยวดูก่อนต้องใช้ตาทิพย์ ห้ากลีบ อ่ะมาดูพิสูจน์ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหม
เห็นแล้ว
โอเคเดี๋ยวเฉลยแล้ววิธีการดูเนื้อมังคุดนะครับ โดยใช้ตาทิพย์นะ ดูด้านในนะครับว่ามีกี่กลีบนะนี่ทุกคนครับให้สังเกตตรงนี้นะ อันด้านท้ายของมังคุดเนาะ
อ๋อ
มันจะมีลักษณะรูปดอกอยู่นะ
มันเป็นดอก
ให้นับจำนวนดอกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหม
เก่ง
ถ้าด้านท้ายเป็นรูปห้าดอกก็คือจะมีเนื้อห้ากลีบ ถ้าด้านท้ายมีรูปสี่ดอกก็คือจะมีเนื้อสี่กลีบ ถ้าด้านท้ายมี อ่ากี่ดอกก็คือด้านในก็คือมีเนื้อเท่านั้นนะครับ อ่ะลูกนี้ก็คือหกนะเมื่อกี้ อ่ะลูกนี้นะครับหกนะครับดูหนึ่งสองสามสี่หกนะ มาแกะดูว่าหกหกกลีบจริงไหม อืมอ่าชัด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  อ่า
สวย
หนึ่งสองนะมันเล็กอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหม หกกลีบก็คือ